ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ แปดสิบหก สิ่งที่ถูกเนรมิตออกมา การเนรมิตคืออะไร การเนรมิตคือการเปิดเผยมันออกมา คือการนำมันออกมาสู่แสงสว่าง คือการทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา และคือการทำให้มันกลายเป็นจริงขึ้นมา พวกเรารู้ดีว่า เรื่องนี้มันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ แต่มันก็ง่ายจริงๆนั่นแหละ ถ้าพวกคุณตระหนักรู้ และรู้อย่างถ่องแท้ว่า พวกคุณคือวิญญาณอันบริสุทธิ์ คือจิตสำนึก ความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์ และคือพลังงานอันบริสุทธิ์ แต่จงรับรู้ไว้เถิดว่า วิญญาณอันบริสุทธิ์ จิตสำนึก และความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์ และพลังงานอันบริสุทธิ์ของพวกคุณนั้น ถูกควบคุมและถูกใส่โปรแกรมลงไป ตั้งแต่ตอนที่พวกคุณเกิดแล้ว ดังนั้น เวลานี้จึงเป็นเวลาที่มนุษย์โลกควรจะต้องก้าวออกมาจากความมืดมัว และความมึนงง เพราะความไร้ซึ่งพลังอำนาจ และความกลัวแล้ว มันถึงเวลาที่มนุษย์โลกควรจะต้องสลัดทิ้งความเชื่อ และความเข้าใจที่ผิดๆ เกี่ยวกับความขาดแคลน และความขัดสน ทิ้งไปได้แล้ว มนุษย์โลกแต่ละคน ต่างก็จะมีโปรแกรมทางด้านความคิด และความเชื่อที่มีข้อจำกัดเหล่านี้อยู่ ภายในตัวเอง ในแง่ใดก็แง่หนึ่ง ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดต่อๆกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งบางครั้งก็เป็นการถ่ายทอดผ่านทางคำพูดและถ้อยคำ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการถ่ายทอดผ่านทางพลังงานของจุดยืน หรือของลักษณะเฉพาะของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้นำ เจ้านาย และจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกที่อยู่ในแมทริกซ์ทางพลังงานของโลกใบนี้ ดังนั้น งานที่มนุษย์โลกแต่ละคนจะต้องทำในช่วงเวลานี้ และในขณะนี้ก็คือ การสลัดทิ้งโปรแกรมเหล่านี้ไปเสีย และยกระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวเองให้สูงขึ้น จนถึงระดับที่สามารถรู้ได้อย่างแจ่มแจ้งว่าตัวเองเป็นใคร และจนสามารถรู้ว่าตัวเองคือรูปธรรมชีวิตแห่งดวงดาวหลากมิติ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว มนุษย์โลกทุกๆคน คือผู้ที่ไร้ขีดจำกัด คือผู้ที่ไร้ขอบเขต และคือผู้ที่ทรงพลังอำนาจ จนเหลือขนานับ เพราะว่ามนุษย์โลกทุกๆคน คือผู้สร้างคนหนึ่ง คือวอร์เท็กซ์ของพลังงานอันหนึ่ง และคือสิ่งที่ถูกเนรมิตออกมา จากสิ่งที่อยู่ในระดับขั้นสูงสูง และคือสิ่งที่ถูกเนรมิตออกมาจากสิ่งที่อยู่ในระดับขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นแล้ว จงก้าวเข้ามาในความรู้อันนี้เสีย จงก้าวเข้ามาในความตระหนักรู้อันนี้เสีย จงก้าวเข้ามาและจงประมวลผล เอาพลังอำนาจที่กระจ่างชัดอย่างแท้จริงอันนี้เสีย ตอนนี้พวกคุณทุกคนกำลังเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานและความเชื่อและพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนไป ที่ยังเหลือตกค้างอยู่ในระบบปฏิบัติการของมนุษย์ ของพวกคุณเองอยู่ ดังนั้น จงสแกนชีวิตของตัวเองดู จงคิดทบทวน และจงสำรวจตรวจดู ช่วงเวลาที่พวกคุณได้เคยร้องขออะไรสักอย่างไป และได้รับสิ่งนั้นมาจริงๆ ให้ลองทำลิสต์รายการสรุปขึ้นมาดูว่า ที่ผ่านมามีสักกี่ครั้ง และครั้งไหนบ้างที่พวกคุณได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ หรือมีความต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วร้องขอออกไป แล้วมันก็ได้ขึ้นมาจริงๆ หรือมันถูกเปิดเผยออกมาจริงๆ หรือมันมาปรากฏให้เห็นจริงๆ เป็นต้น ซึ่งด้วยการทำเช่นนี้ พวกคุณก็จะพบว่าช่วงเวลาไหนบ้าง ที่ความปรารถนาของพวกคุณถูกเนรมิตออกมา สู่โลกแห่งความเป็นจริง สิ่งสุดท้ายสำหรับวัฏจักรนี้คือการยินยอมให้ตัวเอง ได้รับในสิ่งที่ตัวเองร้องขอออกไป ดังนั้น จงฝึกฝนตัวเองให้รู้จักยินยอมมากขึ้น และจงฝึกฝนตัวเองให้มีความรู้สึกซาบซึ้งใจมากขึ้นด้วย และจงผ่อนคลาย เมื่ออยู่ในกระบวนการนี้ และจงรู้ไว้ด้วยว่า ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดี และทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นอยู่ ตอนนี้ดาวเคราะห์โลกอันเป็นที่รักของพวกคุณดวงนี้กำลังถูกเอิบอาบ และกำลังถูกโหมกระหน่ำด้วยแสงสว่าง แห่งความตระหนักรู้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอยู่ ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่แสงสว่างอันเจิดจ้า ได้ฉายเข้าไปในสถานที่ที่เคยมืดมิดมานานเช่นนี้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมาทั้งหมด และความผิดเพี้ยนใดๆ และแพทเทิร์นใดๆ ที่เคยหลบซ่อนอยู่ใต้เงามืด ก็จะสามารถถูกเปลี่ยนรูปแบบไปได้ เมื่อพวกมันถูกนำเข้ามาสู่ความตระหนักรู้และจิตสำนึกที่เต็มเปี่ยมแล้ว ด้วยรักจาก The Team